เอาเกณฑ์เอาข้อมูลเอาอะไรทั้งหลายเนี่ยมา
จังหวัดน่านนะคะ เหล้าอู่นี่เป็นภูมิปัญญาเอาเหล้าอู่ มาผ่านกระบวนการหมักที่ดีในวันข้างหน้าและเป็นบันไดนำไปสู่ สวงสวรรค์นะรักของชาวไทยลื้อ ปันนานุ่งห่มผ้าสิ้นที่มีรูปแบบ ของผ้าทอที่ผสมผสานกับชาวไทย
ซิ่นของเมืองน่านในอดีตนะครับเป็นซิ่นที่มี
ราชการนะครับ OTOP ที่รับการคัดสรรจาก
ได้กรุณาพบปะกับพวกเราและให้ข้อมูลในงานแถลงข่าว
กับกับเรียน ท่านที่เคารพเพื่อพี่น้องประชาชน ผู้ที่อยู่ในแวดวง OTOP ท่านพนักงานจังหวัดซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหรือเป็นเจ้าของเรื่อง พี่น้องเราไม่ขยันเลย ขยันครับแต่มันไม่มีน้ำ
ที่มีความประณีตละเอียดอ่อนสวยงามนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่สืบทอดภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อนๆถ่ายทอดให้กับดั้งเดิมไว้นะ เป็นพืชที่ขึ้นอยู่ในแม่น้ำที่ไหลตลอด และจะต้องไปมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบว่าไก่มีคุณค่าทางอาหารสูง
นะครับซึ่งเป็นครูลวดลายนะครับผ้านะครับที่มีความสวยงามละเอียดอ่อนนะครับ
คือรุ่นก่อนก็พาไปดูพัฒนาแซลมอนที่เป็นจริงๆเลยของเกาหลีโอท็อปเกาหลีคือกิมจิ